งานนำเสนอ กิจกรรมอาชีพ อาชีพข้าราชการ จัดทำโดยกลุ่มอาชีพข้าราชการ ม.6/6 เสนอครูริยพัฒน์ มีไพฑูรย์ เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาการงาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 หลักการและเหตุผล อาชีพเป็นองค์ประกอบสำคัญในชีวิตมนุษย์ที่มีบทบาทในการกำหนดคุณภาพชีวิตและความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การมีอาชีพไม่ได้เพียงแต่ช่วยให้บุคคลสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรี แต่ยังส่งเสริมการพัฒนาทางสังคมและเศรษฐกิจในระดับชุมชนและประเทศชาติด้วย ในบริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อาชีพมีการเปลี่ยนและพัฒนาไปตามความต้องการของตลาดแรงงาน เทคโนโลยี และวิถีชีวิตที่หลากหลายมากขึ้น การเลือกและพัฒนาอาชีพที่เหมาะสมจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างศักยภาพและเพิ่มโอกาสความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นเราจึงจัดทำกิจกรรมอาชีพขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เกิดการวิเคราะห์อาชีพที่มีความเหมาะสมในตลาดแรงงานอันจะนำไปสู่การสร้างแนวทางประกอบอาชีพของนักเรียนเอง ข้าราชการ ข้าราชการคือ บุคคลที่รับการบรรจุแต่งตั้งให้รับราชการปฏิบัติหน้าที่ และรับเงินเดือนในกระทรวงหรือกรมต่างๆ ของประเทศไทย ส่วนองค์กรที่บุคคลดังกล่าวปฏิบัติงานอยู่นั้นเรียกว่าส่วนราชการ องค์ประกอบของอาชีพ ลักษณะและขอบข่ายงาน ข้าราชการเป็นบุคคลที่ทำงานในหน่วยงานรัฐ โดยมีหน้าที่และความรับผิดชอบที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการประชาชน การกำหนดนโยบายและการบริหารงานต่างๆ เพื่อส่งเสริมความมั่นคงและพัฒนาประเทศ องค์ประกอบของอาชีพ มีด้วยกัน 9 หัวข้อ 1. การบริหารและกำหนดดูแล แบ่งออกเป็น 3 ข้อย่อย คือ การวางแผนและกำหนดนโยบายของหน่วยงาน 2. กำกับดูแลการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดให้เป็นไปตามเป้าหมายและนโยบายที่กำหนด 3. ติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน
2. การจัดการงานเอกสารและระบบราชการ จัดทำเอกสารและรายงานที่เกี่ยวข้องกับงานของหน่วยงาน บริหารจัดการข้อมูลและระบบสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารและรายงาน 3. การให้บริการประชาชน ให้คำแนะนำและช่วยเหลือประชาชนในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงาน ดำเนินงานด้านการออกใบอนุญาต ใบรับรอง หรือเอกสารทางราชการ จัดกิจกรรมหรือโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและประชาชน 4. การบังคับใช้กฎหมายและระเบียบราชการ ดำเนินการตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบและควบคุมการปฏิบัติตามกฎหมายของหน่วยงานและประชาชน ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง
5. การพัฒนาชุมชนและสังคม 1. ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาชุมชนในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม 2. ดำเนินโครงการหรือกิจกรรมเพื่อเพิ่มพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน 3. ประสานงานกับองค์กรหรือหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อร่วมกันพัฒนาสังคม 6. การบริหารทรัพยากรบุคคล 1. จัดสรรและบริหารบุคลากรในหน่วยงานให้เหมาะสมกับงาน 3. พัฒนาและส่งเสริมศักยภาพของบุคลากร 3. ตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ 7. การบริหารงบประมาณและทรัพยากร 1. จัดทำแผนงบประมาณและบริหารการใช้จ่ายให้มีประสิทธิภาพ 2. ดูแลและบำรุงรักษาทรัพย์สินของข้าราชการ 3. ตรวจสอบและควบคุมการใช้ทรัพยากรให้เป็นไปตามข้อกำหนด 8. การพัฒนาความรู้และทักษะ 1. ขออภัยค่ะ ศึกษาและพัฒนาความรู้ในสายงานที่รับผิดชอบ 2. เข้าร่วมการฝึกอบรม สัมมนา หรือกิจกรรมเพื่อเพิ่มพูนทักษะ 3. ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีมาใช้ในงานราชการ
9. การประสานงานและการสื่อสาร การประสานงานระหว่างหน่วยงานในระดับต่างๆ สื่อสารข้อมูลสำคัญกับประชาชนและหน่วยงานอื่นๆ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างภาครัฐกับประชาชน ทักษะในอาชีพ 1. ทักษะด้านการบริหารจัดการ การวางแผน สามารถกำหนดเป้าหมาย วางแผนงาน และจัดการทรัพยากรให้เหมาะสม การบริหารเวลา จัดลำดับความสำคัญของงานและบริหารเวลาที่มีจำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการโครงงาน ติดตามความคืบหน้าและแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างดำเนินโครงการ 2. ทักษะด้านการสื่อสาร การสื่อสารที่ชัดเจน ถ่ายทอดข้อมูลและแนวคิดได้อย่างกระชับและชัดเจน การฟังและตอบสนอง รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชนหรือเพื่อนร่วมงาน การเขียนเอกสารราชการ ใช้ภาษาและรูปแบบการเขียนที่เหมาะสมกับงานราชการ 3. ทักษะด้านการแก้ปัญหา การวิเคราะห์สถานการณ์ เข้าใจและวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างลึกซึ้ง การตัดสินใจ เลือกแนวทางแก้ไขที่เหมาะสมและมีเหตุผล การจัดการความขัดแย้ง แก้ไขข้อขัดแย้งในองค์กรหรือระหว่างหน่วยงานอย่างสร้างสรรค์ 4. ทักษะด้านการรู้เฉพาะทาง ความรู้ในกฎหมายและระเบียบราชการที่เกี่ยวข้องกับงาน ทักษะด้านการใช้เทคโนโลยี เช่น การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ ความรู้ในสาขาที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่ง เช่น เศรษฐศาสตร์ การศึกษา หรือการเกษตร 5. ทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ การทำงานเป็นทีม ร่วมมือกับผู้อื่น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ความเห็นอกเห็นใจ เข้าใจและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน การสร้างเครือข่าย สร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานและองค์กรต่างๆ 6. ทักษะด้านจริยธรรมและความซื่อสัตย์ ความโปร่งใส ดำเนินงานด้วยความโปร่งใสและปฏิบัติตามกฎระเบียบ ความรับผิดชอบ แสดงความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของงานและการตัดสินใจ ความยุติธรรม ปฏิบัติงานโดยไม่เลือกปฏิบัติและคำนึงถึงความเป็นธรรม 7. ทักษะด้านการพัฒนาและการปรับตัว การเรียนรู้ตลอดชีวิต ติดตามความรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง ความยืดหยุ่น ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์และนโยบายใหม่ๆ การคิดสร้างสรรค์ เสนอแนวทางใหม่ๆ ในการแก้ไขปัญหาหรือพัฒนางาน 8. ทักษะด้านความเป็นผู้นำ การสร้างแรงจูงใจ สนับสนุนและผลักดันทีมงานให้ทำงานอย่างเต็มศักยภาพ การตัดสินใจที่รอบคอบ ประเมินสถานการณ์และเลือกแนวทางที่ดีที่สุด การจัดการวิกฤต รับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างมีประสิทธิภาพ
สรุปองค์ความรู้ กิจกรรมอาชีพของข้าราชการ เป็นกระบวนการทำงานที่มุ่งเน้นการให้บริการประชาชนและพัฒนาสังคม โดยมีบทบาทสำคัญในการบริหารจัดการภาครัฐ กำกับดูแลนโยบาย และดำเนินโครงการที่ส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชน กิจกรรมหลักของข้าราชการประกอบด้วย การบริหารและกำกับดูแลหน่วยงาน การให้บริการประชาชนในด้านเอกสารราชการและสวัสดิการ การบังคับใช้กฎหมายและข้อระเบียบ เพื่อให้สังคมดำเนินไปอย่างเป็นระเบียบ การพัฒนาชุมชนและเศรษฐกิจผ่านโครงการต่างๆ ตลอดการบริหารทรัพยากรบุคคลและงบประมาณ เพื่อให้การทำงานของหน่วยงานมีประสิทธิภาพ ข้าราชการต้องมีทักษะด้านการบริหารจัดการ สื่อสาร แก้ปัญหา และความรู้ทางการตลอดจนมีจริยธรรมและความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติงาน เพื่อให้สร้างประโยชน์สูงสุดให้แก่ประชาชนและประเทศชาติ